ทุกบุปผามาลัยคือใจราช ภักดีบาทองค์บพิตรเป็นนิจสิน พระคือบิดาข้าแผ่นดิน ร่วมร้อยรินมาลัยถวายพระพร ลุ5 ธันวามหาราช วันพ่อแห่งชาติคือองค์อดิศร พระเปี่ยมล้นด้วยเมตตาเอื้ออาทร พสกนิกรเป็นสุขทุกคืนวัน
ยอกร น้อมบังคม ก้มกราบบาท มหาราชจอมบดินทร์ ปิ่นสยาม5 ธันวา สุภฤกษ์เบิกฟ้างาม ทุกเขตคามแซ่ซ้องถวายชัย 84 พรรษา มหาสวัสดิ์ ขอเทพไทยที่ป้องรัฐ ทุกสมัย น้อมปกปัก พ่อหลวงของปวงไทย เปี่ยมด้วยพระ พลานามัย ไปชั่วการ พระมหากรุณา ล้นฟ้ากว้าง เกินร้อยกองสรรสร้างคำงามล้น หนึ่งธุลีใต้ร่มฉัตร แห่งภูวดล น้อมกมลบังคมพระทรงชัย ทีคายุโกโหตุ มหาราช ไทยทั้งชาติเปล่งประสานสุรเสียง ทรงพระเจริญล้วนหลาก มากสำเนียง ต่างร่วมเคียง จิตไซ ถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า พลโทอุดมชัย ธรรมสาโรรัตน์ แม่ทัพภาคที่ 4ในนามข้าราชการกองทัพภาคที่ 4